นัวจัดจัด นัวคักคัก ข้าวไข่ดาว ข้าวสวยร้อนร้อน คำโตโตพี่น้องเอ้ย ข้าวไข่ดาว อื้อหือ ไข่ดาว กับข้าวสวยร้อนร้อน แล้วก็แกงหน่อไม้นะครับพี่น้อง ข้นๆเลย นี่เป็นข้าวไข่ดาวนะครับพี่น้อง ข้าวไข่ดาวกับแกงหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ข้นๆเลยมื้อนี้ แบบข้นๆคือเก่าพี่น้อง นัวจัดจัด นัวคักคัก ข้าวไข่ดาว ข้าวสวยร้อนร้อน คำโตโตพี่น้องเอ้ย ข้าวไข่ดาว อื้อหือ ไข่แดงยังฉ่ำๆนะครับพี่น้อง รสเกลือแล่นผ่านนิดเลยเนาะ รู้สึกว่าจะเข้มเหลือเกิน ไข่มันนี่ หรือว่าเทซอสหลายเกินไป อื้อหือ แต่ว่าที่สุดคือแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงน้อยๆเอาเจาะกินคนเดียวถ้วยเดียวนะครับพี่น้อง โอ้โห ซดแกงหน่อไม้คำใหญ่ๆคำโตๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สุดจัดแซ่บ นัวคัก หวานญ้อนบักอือ อืม ตามด้วยข้าวไข่ดาว ข้าวไข่เจียว อื้อหือ อื้อหือ ยอดบักอือ คำนี้ยอดบักอือพี่น้อง อื้อหือ นัวดีคัก สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ ลูกดงลูกโดดก็ใส่มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบักพริกก็ต้นเก่าล่ะอยู่สวนหลังบ้าน โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ นัวคักคัก นัวแบบจัดจัด นัวแบบแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ อื้อหือ ข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวคำโตโต โอ้ย สุดยอด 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 หืม โอ้ย มันนี่โคตรเค็มเลยพี่น้อง ลืมไปว่าเฮ็ดไข่ดาว แต่ว่าหยอดน้ำปลาลงไปนะพี่น้อง เวลาเอาไปทอดอะน้ำปลามันสิแล่นหนีจากหมู่ไปนะครับ มันจะมีอยู่ข้างเดียว โอ้โห ข้ามเมื่อกี้ไตสั่นเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ตาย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  ไม่ไหวแล้วเค็มคัก ซดแกงหน่อไม้ดีกว่า หวานหวาน อื้อหือ โอ้สุดยอด อืม ก้นถ้วยมีแต่ลูกโดดบัดพี่น้องหน่อไม้เบิด อืมผักก็เบิด โอ้ยน้ำมันลูกโดดก็ได้ตั่วเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเผ็ดส่ำใดเชียว โอ้โฮ สุดยอด แซ่บ แซ่บมาก นัวจริงๆ อันนี้คือนัวแซ่บนะครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ ออกนัวๆหวานๆ หวานผัก อื้อหือ เดี๋ยวจะน้ำ ไว้ซด ไปพี่น้องเอ๋ย เบิ่งคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วก็ไปหาแนวกิน มานั่งกินข้าวแซ่บๆโลดเด้อครับพี่น้องเอ๋ย อยากกินหยังก็หามากินเอาเองโลด อื้อหือ รู้จักง่ายๆ อืม ทอดไข่คือกันเลยพี่น้อง ไข่เจียวไข่ดาว เอาพริกป่นโรยข้าวสวยร้อนๆ หยอดด้วยซอสจักนิดหน่อย โอ้โฮ บอกเลย ฟินเป็นฟิน แซ่บเป็นแซ่บ อื้อหือ โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหว ผิดพลาดนิดทางเทคนิคนิดหน่อยมื้อนี้ อยากเฮ็ดไข่ดาวให้มันมีรสชาติพู้นหวะ ไปเหยาะน้ำปลาลงไปทีละเวลาทอดลืมไปว่า มันสิไหลน้ำออกไปข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ได้ตีให้มันเข้ากันอะนะ โอ้โฮ บอกได้คำเดียว เจอมุมใดที่มันเค็มนี่ไตสั่นเลยพี่น้องเอ๋ย อื้อหือ โอ้ ไปพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ครับกับคลิปหน้า อี พี หน้า คลิปนี้ขอไปหากินน้ำเย็นๆ ล้างลำไส้จักบาทก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ถึงหม้องเค็มเค็มคักคัก ไข่ดาวสูตรนี้บ่ควรเฮ็ดจักเทื่อ แซ่บครับ